สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราพาคุณผู้ชมมารู้จักการจัดสวนในขวดแก้วที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด ซึ่งนอกจากของชิ้นนี้จะสามารถนำมาเป็นของประดับตกแต่งบ้านได้อย่างสวยงามแล้ว ยังเป็นของขวัญแทนใจที่เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร เอาเป็นว่าเรามาทำความรู้จักกับสวนขวดแก้วนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ชื่อแบรนด์ของเราชื่อ Puppy leaf ค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบด้านตกแต่งภายในอะค่ะ ชอบ decorate อะไรต่างๆอะค่ะ แล้วก็เห็นจากที่แบบคนอื่นเขาทำกันนะคะ ก็เลยลองทำเองบ้าง ดีไซน์ใส่ความคิดที่แบบเป็นตัวเราเข้าไปอะค่ะ Product ก็ของเรามีหลากหลายค่ะสำหรับตกแต่งบ้านเป็นของขวัญสำหรับคนพิเศษอะไรเงี้ยค่ะ จุดเด่นน่าจะเป็น งานดีไซน์ที่หลากหลายมากกว่าค่ะ คือเราพยายามจะผลิตดีไซน์ที่มีความ แตกต่างออกมาเรื่อยๆอะค่ะ หาวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติเข้ามาร่วมกับการดีไซน์ แล้วก็เป็นเรื่องของรายละเอียดที่เราลงลึกลงไปว่าแบบ detail ตรงนี้ควรจะเพิ่มตรงนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะมีอุปกรณ์ที่สำหรับปลูกอยู่แล้ว ก็คือหินถ่าน sphagnum moss แล้วก็มอสค่ะ แล้วก็วัสดุพิเศษที่จะนำมาตกแต่งก็คืออันนี้แล้วแต่ว่าดีไซน์เราอยากจะดีไซน์ยังไง ก็คือมีไม้มีหินที่จะสร้าง texture ให้มันมีแบบ มีมิติที่ต่างกันนะคะ
โหลแก้วที่นำมาจัดสวนนี้มีหลากหลายรูปทรง แล้วแต่ใครชอบสไตล์ไหน จึงไม่น่าแปลกใจที่สวนขวดแก้วกำลังได้รับความนิยมจากกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากจะเป็นงานไอเดียที่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปแล้ว ยังเป็นชิ้นงานที่มีคุณค่าแก่การเก็บสะสมอีกด้วย
Product ก็ยึดไว้ว่าตั้งแต่ 3 เดือนถึง 1 ปีแล้วกันนะคะ อยู่ที่คนดูแลด้วย แล้วก็อยู่ที่ตำแหน่งการจัดวางว่า อุณหภูมิตรงนั้นเหมาะสมกับมันแค่ไหน กลุ่มลูกค้าหลักเป็นคนวัยทำงานตอนต้น สำหรับตกแต่งบ้านบ้างสำหรับฝากเพื่อนบ้างอะค่ะ แต่ว่าเราก็ยังมีกลุ่มลูกค้าที่แบบเป็นนักศึกษาเข้ามาซื้อด้วย ตั้งแต่ 200 บาทจนถึง 3,000
สามารถวางในหลากหลายพื้นที่โต๊ะอาหารก็ได้ในแบบขนาดใหญ่แบบสวยงาม ถ้าแบบข้างคอมก็แบบเล็กๆ ขนาดเล็กๆ ไว้ดูแก้เหงาเพลินๆ มันก็สามารถจัดวางได้ในแบบไซส์ของมัน
คนที่มีพื้นที่เล็กๆ ตกแต่งคอนโดอะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้คนได้แบบ เข้าถึงธรรมชาติได้ง่ายขึ้น
สำหรับผู้ที่อยู่คอนโด หอพัก หรือบ้านหลังเล็กๆ ที่ไม่มีพื้นที่ในการปลูกต้นไม้มากนัก สวนขวดแก้วนี่แหละ จะช่วยให้คุณได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าสามารถเนรมิตสวนได้ตามใจ แล้วนำไปประดับตกแต่งในมุมโปรดของบ้าน ง่ายๆแค่นี้คุณก็เป็นเจ้าของสวนในฝันได้ไม่ยากแล้วค่ะ